จริงๆหนังสือเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความรู้ แต่จริงๆความรู้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในหนังสืออย่างเดียว จริงๆมันอาจจะอยู่ในตัวบุคคลตัวมนุษย์ด้วย ก็เลยเป็นกิจกรรมนี้ให้คนมาอ่านคน
มีคนที่เป็น living book หรือมนุษย์ที่มีชีวิตในการพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวให้กับผู้อื่น และในขณะเดียวกันค่ะ ก็จะมีส่วนของ reader หรือผู้ฟังนะคะ ที่จะสามารถฟังอย่างเปิดใจ ฟังอย่างลดอคติ ฟังอย่างเข้าใจ พร้อมที่จะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ รายการที่นำเสนอเรื่องราวการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการ และเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมค่ะ ทุกวันนี้นะคะ โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปมาก ทั้งเทคโนโลยีการสื่อสาร และการยอมรับคุณค่าความหลากหลายทางสังคมค่ะ เพื่อแสดงให้คุณผู้ชมเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ทางรายการพาคุณผู้ชมมาอยู่ในงาน หนังสือในสวน Human Library เพื่อเปิดโลกพบปะกับผู้คนหลากหลายอาชีพ หลากหลายสังคม หลากหลายวัฒนธรรมรวมไปถึงคนพิการด้วยค่ะ
ครับก็ตามนโยบายของกรุงเทพมหานครมีเทศกาล สิบสอง เทศกาลตลอดทั้งปีครับ เทศกาลการอ่านและการเรียนรู้ ปีนี้พิเศษมากๆ
ค่ะ
เพราะว่ากรุงเทพได้ รับการคัดเลือกให้เป็นเครือข่าย เมืองแห่งการเรียนรู้หรือว่า Learning City นะครับซึ่งทางยูเนสโกก็ประกาศให้
ค่ะ
เราได้เป็นหนึ่งในเอ่อเมืองที่ได้รับเลือกในครั้งนี้ ก็ถือว่ากรุงเทพเราก็ได้เอ่อโอกาสดีที่จะได้เรียนรู้กับคนอื่น
ค่ะ
หัวใจของงานก็คือชวนคนที่แตกต่างกันเนี่ยได้มาเรียนรู้ร่วมกัน เราก็คงไม่ได้ใช้ทรัพยากรอะไรมาก แต่ว่าใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ก็อย่างสวนสาธารณะเนี่ยเราก็จัดงานหนังสือในสวน ก็เป็นโอกาสดีที่วันนี้ได้มีงานหนังสือในสวนอีกครั้ง
ค่ะ
ได้ทุกกลุ่มเลยครับไม่ว่าจะเป็นคนพิการผู้หญิงผู้ชาย หรือว่าเด็กเล็ก หรือว่าผู้สูงอายุหรือใครก็ตามเนี่ยเหมาะกับงานนี้มากๆ เพราะว่าเราไม่ได้จัดที่ที่เก็บเงินแล้ว เราจัดที่พื้นที่สาธารณะอย่างสวนลุมเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่มีคนทุกเพศทุกวัยอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็งานเนี่ยก็จะมีหลายแบบ มีทั้ง ตรงของมูลนิธิกระจกเงาก็จะเป็นหนังสือเล่มละบาท เอาหนังสือที่บริจาคเนี่ยมาให้คนเลือกกัน
อืม
เป็นที่ฮิตมากเลยนะครับ
อืม
หรือว่ามาทำสมุดทำมือ
ใช่ค่ะ
มีหนังร้านหนังสืออิสระ มีร้านหนังสือที่เป็นอย่างร้านหนังสือเชนใหญ่ๆ
อืม
แล้วก็มีอย่างที่ผมนั่งทำเมื่อกี้เป็นงานชุมชน ศิลปะชุมชนครับ
อืม
ก็เป็นงานอย่างเช่นทำว่าวทำพวงกุญแจ อย่างผมเมื่อกี้ทำว่าวง่ายๆแต่ว่าได้เรียนรู้เยอะมากเลยว่าเออว่าวจุฬาเนี่ยมันเหมือนคนเลยคุณลุงเขาเล่าเป็นปรัชญาเลยว่า
อืม อืม
อันนี้คืออกอันนี้คือไหล่อันนี้คือสะดือ
อืม
แล้วถ้าเราทำให้ให้คนเนี่ยมันสมดุลเนี่ยว่าวมันก็จะบินได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมมันก็
ผมว่าจริงๆแล้วหัวใจก็คือการมาในที่เปิดแล้วก็มาเรียนรู้สิ่งที่เราชอบอาจจะชอบ
อืม
แบบหนังสือเล่มละบาทหรือชอบแบบกิจกรรมว่าวอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลย
วันนี้งานหนังสือในสวนนะคะ Human Library นะคะ มดก็ได้รับตำแหน่งมาเป็นวิทยากรนะคะ เพื่อมาแชร์เรื่องราวชีวิตของมดเอง ให้เป็นวิทยาทานให้กับคนที่สนใจ แล้วมาแลกเปลี่ยนกันที่นี่เลยค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่มดคนเดียว มีทั้งคุณครู ทั้งนักดับเพลิง แล้วก็พวกเทศกิจค่ะ แล้วก็ยังมีไปถึงคนขับวินมอเตอร์ไซค์นักเขียน แล้วก็แรปเปอร์ด้วยค่ะ เห็นมีกิจกรรมที่ให้แบบว่ามีวิทยากรมานั่งแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยทั้งเป็นผู้พิการทางสายตา
อืม
นักดับเพลิง หรือว่านางสาวไทย
ครับ
อาจารย์อะไรอย่างเงี้ย จุดประสงค์ทำไมถึงแบบต้องให้เขามาที่นี่เพื่อ พูดคุยหรือว่าแบ่งปันอะไรอะคะ
ครับ ก็เห็นว่าทางสำนักเขาคิดเรื่อง Human Library
อืม
จริงๆหนังสือเนี่ยมันเป็นตัวแทนของความรู้แต่จริงๆความรู้เนี่ยไม่ได้มีแค่ในหนังสืออย่างเดียว
อืม
จริงๆมันอาจจะอยู่ในตัวบุคคลตัวมนุษย์ด้วยนะครับก็เลยเป็นกิจกรรมให้คนมาอ่านคน อ่านมนุษย์เนี่ยเห็นมีพี่กวาดอย่างเงี้ยเอ้ยทำไมเขามาทำงานนี้
อืม
พี่กวาดวันหนึ่งทำอะไรบ้างอย่างเห็นเทศกิจ
อืม
อย่างเห็นนางสาวไทยอย่างเห็นคนพิการเขาอยู่ในเมืองยังไง
วันนี้นะคะเราเอานำเรื่องของ Human Library ค่ะ หรือห้องสมุดมนุษย์ เปิดวงเสวนาที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานครนะคะ มาร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ในกระบวนการของห้องสมุดมนุษย์นะคะ มีความเหมือนและต่างกับการที่เราอ่านหนังสือค่ะ อย่างเวลาเราอ่านหนังสือเนี่ยเราก็จะเรียนรู้จากการอ่านจากประสบการณ์ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นหรือเคยรู้จักมาก่อน เช่นเดียวกันค่ะ แล้วจะดีแค่ไหนคะถ้าประสบการณ์ของผู้คนหรือของมนุษย์เนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้เราได้เรียนรู้สิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ สิ่งที่เขาข้ามผ่านมาได้ ประสบการณ์เหล่านี้ค่ะ จะทำให้เราได้รู้จักใจของเราตัวจริง ๆ และก็เข้าใจผู้อื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นกระบวนการจะมีสองหน่วยงานด้วยกันค่ะ มีคนที่เป็น living book หรือห้องมนุษย์ที่มีชีวิตในการพร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวให้กับผู้อื่น และในขณะเดียวกันค่ะ ก็จะมีส่วนของ reader หรือผู้ฟังนะคะ ที่จะสามารถฟังอย่างเปิดใจ ฟังอย่างลดอคติ ฟังอย่างเข้าใจ พร้อมที่จะให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ มีหลากหลายหน่วยงานแล้วก็อาชีพนะคะ หรือประเด็นที่เล่าให้สู่ให้ผู้กันฟังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นผู้พิการผู้ที่มีภาวะน้ำหนักเกิน หรือจะเป็นทางด้านอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่ทำอาชีพหมอดูไพ่ยิปซีก็ดี บรรณารักษ์ก็ดี และที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเรื่องของ Life Human ค่ะ หรือคนที่ผ่านประสบการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเขา แล้วเขาก้าวผ่านมาอย่างไร อย่างเช่น คนที่เคยเป็นโรคซึมเศร้า คนที่ตกงาน คนไร้บ้าน หรือคนที่เกิดประสบอุบัติเหตุกับชีวิต สิ่งเหล่านี้ค่ะ ประสบการณ์ของผู้คนที่มาถ่ายทอดให้กับคนอื่นฟัง เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เราได้เรียนรู้เติบโต พลังของบทสนทนาจะทำให้พวกเราได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
วันนี้อยากจะรู้ประเด็นอยากจะมาทำความรู้จักพี่ๆที่มาเป็นวิทยากรด้วยกันที่วันนี้เรามาเป็นวิทยากรเนาะ ก็อยากจะรู้ว่าแต่ละคนน่ะทำอาชีพอะไรมาแล้วมีอะไรที่แบบอยากจะแบ่งปันหรือว่าคำเสนอแนะในการใช้ชีวิตในแต่ละสายอาชีพอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าครับ
ทำอาชีพอะไรคะ
นักดนตรีครับ
นักดนตรีถ้าแบบว่ามีคนแบบว่าสนใจอยากเป็นนักดนตรีแบบพี่อะ
อืม
หรือว่าแบบอยากก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองที่แบบโอ๊ยอยากเป็นนักดนตรีแต่แบบยังไม่กล้าเป็นอย่างเงี้ยพี่แบบพอจะมีคำเสนอแนะในการแบบออกมาข้างนอกให้กับพวกบุคคลพวกนี้บ้างไหมคะ
โอ้ ผมว่าสุดท้ายแล้วต้องกลับไปเรื่องเดิมว่ามันต้องมีพื้นที่ให้เขาก่อนอะ
อืม
เหมือนผมก็เล่นดนตรีแบบเปิดหมวกมาก่อนอะไรอะครับ ก็หาพื้นที่ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดอยากทำก็แค่รักมันก็ได้ทำแล้ว
อืม พี่อยากจะให้คำแบบแนะนำอะไรกับพวกเขาอะค่ะถ้าแบบว่ามาแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย
รู้ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็รักตัวเองสุดท้ายรักตัวเองแล้วมันทำอะไรก็ได้อะ
ชื่อจัสมินค่ะ
ทำอาชีพอะไรคะ
<laughs> ตอนนี้เป็นคุณครูประถมค่ะ คุณครูเอ่อโรงเรียนทางเลือกค่ะ ก็คือเป็นการเรียนแบบเอาโครงงานบูรณาการมาเป็นหลัก แต่ละวิชาเนี่ยมันจะเข้าไปสู่ในในตัวโครงงานตรงนี้ วิชาภาษาไทย สังคมวิทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลขก็จะอยู่ในตัวของโครงงาน
พี่มีอะไรแบบว่าที่จะแนะนำ กับเพื่อนๆที่มาที่นี่กับเพื่อนๆทางบ้านบ้างคะ
สุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ลองคือลองคำเดียวเลยอ่ะแบบเราคิดว่าทุกคนน่าจะพอรู้ว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรแต่จริงๆบางคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรจะไปทางไหนดี
อืม
แค่เพียงว่าเราแค่เอะอะเหมือนแบบว่าเฮ้ยอันนี้น่าสนใจว่ะลองไปทำมันจะได้รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบยังไงมันจะมีเหมือนเป็น bucket list ของเราอะเก็บเอาไว้อยู่แล้วว่าอ๋ออันนี้ทำแล้วมัน
อืม
work ว่ะอันนี้ทำไม่ work ว่ะอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะ มีทางไปเองว่าแบบ ทางไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำก็ทำให้สุดลองให้มันรู้
มีอะไรที่อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมทางบ้านได้แบบว่า ที่แบบยังไม่กล้าออกมาใช้ชีวิตแบบว่ามีขีดจำกัดของตัวเองอะอยากให้ก้าวข้ามขีดขีดจำกัดนะมีอะไรจะแนะนำกับคนทางบ้านไหมคะ
อยู่กับตัวเองมันก็ควรอยู่กับตัวเองเนาะแต่ว่าการอยู่กับตัวเองแล้วมันเราอยู่กับที่อ่ะมันจะไม่ได้เห็นมุมมองข้างนอกจริงๆแค่เวลาที่เราว่างออกมาเนี่ยออกมาในสวนออกมาเห็นผู้คนหลากหลายออกไปห้องสมุดออกไปงานอีเวนต์อะไรก็ตามก็แค่ลองออกไปแค่ออกจากบ้าน
ออกไปชีวิต
เออไปสวนก็ได้ไปไปไปพื้นที่สาธารณะก่อนก็ได้แล้วเราก็จะได้แบบเปิดมุมมองหรือแม้กระทั่งอ่านหนังสือ อ่านหนังสือมันก็ทำให้เราอยากรู้อะไรเพิ่มเติมมากขึ้นเหมือนกัน
ผมอ้ำครับ เป็นวิทยากรอ่าให้การฝึกอบรมเกี่ยวกับลูกเสือเอ่อค่ายเยาวชนต่างๆ
พี่อ้ำ อืม ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
สโลแกนในการฝึกอบรมก็คือขัดเกลาด้วยความสุขสนุกด้วยกิจกรรม
อืม
เพราะเราเพราะเราเชื่อว่าเด็กๆแล้วเยาวชนเนี่ยเราสามารถพัฒนาได้ด้วยกระบวนการต่างๆ ที่ไม่ต้องใช้เอ่อเป็นการบังคับขู่เข็น แต่ว่าใช้กิจกรรม ใช้กระบวนการกลุ่มลงไปช่วยเขาให้เขาได้พัฒนาตัวเองให้ได้พัฒนาศักยภาพตัวเองครับ
ค่ะ อะไรที่แบบว่าทำให้พี่มาอยู่แบบสโมสรอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นความรักความรักความชอบในกิจกรรมตัวนี้ก่อน เราเราเริ่มต้นจากการเป็นลูกเสือเด็กๆเนาะเราได้รับการปลูกฝังที่ดีจากคุณคุณครูมาก่อนเลย อันดับแรกต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนเลย เมื่อมีครูที่ดีแล้วเราก็เลยอยากจะส่งผ่าน เราอยากจะทำกิจกรรมให้กับเด็กและเยาวชนต่อไป รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ยเริ่มจากการให้รุ่นน้อง แล้วก็เริ่มเริ่มการเข้าไปทำงานในค่าย การไปอยู่ในค่ายเนี่ยก็ได้สอนประสบการณ์เราหลายๆอย่าง เราได้เจอเด็กๆแต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เด็กแต่ละโรงเรียนก็จะมีศักยภาพต่างกัน
อืม
ในโรงเรียนแบบนึงก็จะเป็นอย่างหนึ่งโรงเรียนอีกอย่างอีกโรงเรียนหนึ่งก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นมันมันก็ทำให้เรารู้สึกชอบรู้สึกท้าทายเราว่า เขามาอยู่กับเราสามวันเนี่ยเราจะจัดกิจกรรมอะไรให้เขาประทับใจกลับไป
ใส่
นี่คืออาชีพแรกแล้วก็เป็นอาชีพที่ผมทำมาตลอด
อ๋อว้าวมาก
เป็นอาชีพมาตลอด บางคนอาจจะยังไม่ไม่ไม่ค่อยรู้จักอาชีพวิทยากรลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่อันนี้คือไม่รู้จริงๆว่ามีอาชีพแบบสโมสรลูกเสือเป็นแบบว่าอาชีพที่แบบเปิดรับการอะไรนะรับการอบรม
ครับ ครับฝึกอบรมใช่
มีอะไรแบบว่าอยากแนะนำให้กับคนที่ร่วมงานหรือว่าผู้ชมทางบ้านไหมคะแบบว่าแนะนำแบบว่าอย่างเช่นสำหรับคนอย่างพี่ก็คล้ายๆจิตอาสาคนหนึ่งเหมือนแบบว่ามาอ่า
ครับ
แนะนำเด็กน้อยเด็กๆหรือผู้คนที่สนใจในการอบรมลูกเสืออะไรอย่างเงี้ย ให้เขาแบบว่ากล้าที่จะสอนกล้าที่จะแบ่งปันความรู้อะพี่มีอะไรแบบแนะนำอย่างนั้นไหมคะ
จริงๆตอนนี้โลกเรามัน มันหลายอย่างมันก็น่ากลัวเนาะสำหรับเด็กเนาะ
ใช่
เอ่อบางครั้งเนี่ยถ้าเราไม่กล้าลุกออกมาที่จะ มอบสิ่งดีๆให้กับเด็กๆอะครับ เด็กๆเหล่านั้นนะบางครั้งก็จะต้องถึงจุดหักเหจุดเลี้ยวเอ่ออาจจะบางครั้งอาจจะไม่ชอบกิจกรรมลูกเสือการทำกิจกรรมเลยในอนาคต ถ้าเขาไปเจอในสิ่งที่เขาผิด ผมอยากให้ให้ทุกคนน่ะได้ออกมาทำตรงนี้บ้างเหมือนกันนะได้ได้มาเรียนรู้ด้วยการได้มา เด็กเด็กก็เหมือนหนังสือกระจกสะท้อนเรา ถ้าบอกว่าเด็กเป็นกระจกเงาเรา เราเป็นยังไงเด็กก็จะเป็นอย่างนั้น เด็กเป็นยังไงก็คือเด็กสะท้อนครูครูสะท้อนเด็ก มันมันเป็นสิ่งที่ เด็กเขาจะได้เอาไปใช้ในอนาคตต่อไปนะครับ ก็อยากให้ถ้าจะทำตรงนี้เนี่ยในงานแบบนี้ส่วนอันดับแรกเลยอยากให้มีใจก่อน ต้องมีใจก่อน ใจต้องลงไปรักรักเด็กก่อนชอบเด็กก่อนอยู่กับเด็กชอบเด็กอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจริงๆมันมีอีกวิธีการหลายอย่าง นอกจากไปทำกิจกรรมค่ายแล้ว ก็จะเป็นกิจกรรมเช่นอ่านหนังสือให้เด็กอ่าไปทำพวกงานประดิษฐ์สอนเด็กทำขนมอะไรเงี้ยครับก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งได้เช่นกันที่จะพัฒนาตัวเขา ครับ
คือเขาได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ได้แบ่งปันให้เด็กด้วย
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
โอเคค่ะ
ชื่อออสครับก็คือผมขับแก๊ป รับส่งคน รับส่งลูกค้าประมาณนี้ครับ
อะไรที่แบบว่าทำให้พี่ได้มาขับแก๊ปอะคะ
คือจริงๆผมเป็นคนชอบขี่รถอยู่แล้ว ส่งอาหารหรือ เป็นแก๊ปมาดอะไรอย่างเงี้ยคือเราลองเราลองหลายอย่าง ก็คือแต่ว่ามันมันไม่ตอบโจทย์ รายได้ รายจ่ายคือสู้แบบว่า รับผู้โดยสารก็คือไปถึงรับส่งจบคือที่สำคัญก็คือหนึ่งเลยต้องรับรักในการบริการ
สำหรับอาชีพแก๊ปของพี่ในการขับแก๊ปวินเนาะ
ชื่อนายครับ เป็นแรปเปอร์ครับ
แล้วอะไรถึงทำให้แบบมาเป็นแรปเปอร์ได้อะ
อ่ามันเป็นเหมือน passion ตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วครับที่แบบว่า เราอ่ะเบื่อดนตรีปกติ เราฟังมาแบบแล้วทีนี้พอแบบว่าเจอแบบ เจอแรปของประเทศไทย แล้วมันตื่นเต้นครับ มันรู้สึกแบบตอบโจทย์ ตั้งแต่เด็กๆแล้วครับต้องดาจิมอะไรเงี้ยครับสมัยแบบ แล้วมันตลกมันสนุกอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออแบบก็เลยแบบชอบที่จะแบบร้องตาม แรปตามอะไรเงี้ย พอโตมาก็มีโอกาสได้ได้อัดได้ทำเพลงกับเพื่อนอะไรเงี้ยครับ
เหมือนการเล่าเรื่องของเราเป็นสไตล์แบบบทเพลงแรปเปอร์อะไร
ครับ ใช่
อย่างนี้
ใช่ครับมันก็เป็น feel แบบ เหมือนการพูดนี่แหละครับเหมือนการแต่งกล
อืม
มันคือแต่มันแค่เป็นกลบนบน beat บนดนตรีอ่า
มีอะไรที่แบบอยากจะแนะนำทั้งคนในงานแล้วก็คนทางบ้านไหมที่แบบว่า ทำอะไรที่มันแตกต่างจากเดิมหรือว่าก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปบ้างคนที่แบบยังไม่กล้ายังไม่กล้าแบบออกมาใช้ชีวิตหรือว่าอยากลองอะไรใหม่ๆอ่ะ
ก็คือ อาจอาจจะแบบลองลองถามใจตัวเองดูก่อน ว่าแบบว่ามันมีความสุขไหมอะไรเงี้ยได้ได้ลองตามใจตัวเองดูบ้างครับ บางทีแบบ มันก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าสุดท้ายแล้วทำออกมามันจะผลตอบรับเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่แค่ได้ลองมันก็ถือว่าดีแล้วครับแบบว่าสุดท้ายแล้วชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ แบบอยากให้แบบ ทำไปก่อนตายอ่ะคิดไว้ซะว่าแบบอย่างน้อยก็มีชีวิตเพื่อแบบ มีความสุขได้สานฝันได้อะไรเงี้ยครับ
ผมชื่อก๊อตครับ ผมชื่อก๊อตเอ่อชื่อชื่อจริงผมปียฤทธิ์ปัญจธรรมวิทย์ครับ แล้วก็ผมนอกจากเขียนหนังสือแล้วผมเป็นคนทำหนังสือด้วยครับ ก็คือทำหนังสือให้กับเอ่อวงการหนังสือ เรียกว่าคือเขียนด้วยทำหนังสือด้วยเอ่อ
เกี่ยวกับหนังสือกันเลยทีเดียว
ใช่ก็คืออยู่แต่กับหนังสือมาสิบกว่าปีแล้วครับพูดถึงหนังสือแล้วกันเพราะว่าผมอยู่กับหนังสือเพราะว่าผมต้องเขียนกับมันผมต้องอ่านกับมันอะไรเงี้ยเอ่อผมก็เลยอยากจะแชร์หนึ่งเรื่องว่า
อยู่แก่กับหนังสือ
เอ่อบางทีในวันที่เรารู้สึกว่าเราไปไหนต่อไม่ได้เรารู้สึกว่าในวันที่แบบเราเจอทางตันอะไรเงี้ย
อือฮึ
บางทีหนังสือมันมันช่วยให้เราทะลุทางตันได้ เดี๋ยวมันมันก็คือผมรู้สึกว่าหนังสือหนึ่งเล่มมันก็คือคนหนึ่งคน เราอ่านหนังสือพันเล่มมันก็คืออ่านหนังสือไอ้เมื่อก็เจอคนพันคน
พันคนอืม
แล้วไอ้การที่เราเจอคนพันคนเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อ โลกที่เราเคยอยู่เนี่ยมัน มันไม่ได้ขนาดเท่าเดิมแล้วนะโลกมันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้น
อืม กว้างขึ้นมันแบบไม่ได้มีแค่หนึ่งมันอาจจะมีแบบห่ลายๆมุมมองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช ใช่ อ่านอ่านหนังสือ ดูหนังฟังเพลงมันก็ขยายโลกเราได้หลายๆแบบอย่างเรื่องราวของมดก็จะ
อืม อืม
เป็นกำลังใจให้ใครหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเค
อะไรเงี้ยครับ บางทีเราสามารถเราสามารถลงมือทำแล้วก็กลัวได้ในเวลาเดียวกัน
อาจริงค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าแบบว่าต้องหายกลัวก่อนแล้วค่อยทำอะไร ก็ทำไปแบบว่าที่เขาพูดอะไรนะกล้ากล้ากลัวกลัว ก็ก็ แค่ลงมือทำครับกลัวไม่ต้องรู้สึกแย่ที่จะกลัวกลัวได้ปกติผมทุกวันนี้ผมก็ยังกลัวบางเรื่องเหมือนกันแต่ว่าก็
อืม
ลงมือทำดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะพี่คนสวยไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจอี้ออนวิภานะคะ เป็นนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสองค่ะ
ว้าว พี่นางสาวไทยนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะซึ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยแล้วแบบว่าสะดุดตาเลยออร่าที่สุดในงานนี้แล้วเป็นคนที่มดเนี่ยต้องเข้าไปคุยด้วยเลยค่ะ แล้วตอนนี้พี่ทำอาชีพอะไรอยู่
ค่ะ ก็ปัจจุบันนะคะกำลังเรียนเป็นนักบินค่ะ Commercial Pilot License นะคะ วันนี้ก็ได้รับโอกาสจากทางกทมนะคะ ให้มางาน Human Library นะคะ เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ของเราที่แบบว่าทำมาหลากหลายอย่างเนาะ ก็เคยทำงานในวงการทางงานนักแสดงค่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ดำเนินรายการของทางจสร้อยด้วย แล้วก็เรียนเป็นนักบินด้วยค่ะ
ในงานหนังสืออ่าในส่วนครั้งเนี้ยค่ะพี่มีอะไรมาแชร์ให้กับคนในงานนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็อาจจะเป็นประสบการณ์นะคะ ที่เราทำมาแบบว่าเรียกได้ว่ามันคนละขั้วเนาะจากแบบเป็นนางสาวไทย
อืม
แล้วก็เป็นนักแสดง แล้วก็มาเรียนนักบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะแชร์ในเรื่องของการก้าวข้ามผ่าน comfort zone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมถึงการจัดการที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายค่ะ
มองข้างนอกใช่ไหมคะว่าสวย แต่ว่าเข้าไปข้างข้างในไปใกล้ๆไปพูดคุยกับเขาเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้เป็นแค่นางงามอย่างเดียวนะคะ เขากำลังศึกษาเรื่องการบินอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้เรามีคนแบบว่า อ่ามีความสามารถมากกว่านี้เลยเหรอ หรือว่าคนที่แบบไม่ได้ทำอะไรแค่อย่างเดียวอะแล้วเขาก็แบบว่าเออทำให้รู้ว่า จริงๆเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อย่างเดียวก็ได้ เราต้องไปอ่าอาจจะไปฝึกเรียนรู้อย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ มีอะไรที่แบบว่าอยากแนะนำคนทางบ้านหรือคนร่วมงานในวันนี้ไหมคะ ในการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแล้วได้ไปลองทำสิ่งใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะก็อยากจะให้แนะนำว่าแบบให้กล้ามีความกล้าก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองรวมถึงลงมือทำอย่างต่อเนื่อง ทุกอุปสรรคหรือว่าทุกเป้าหมายของเราย่อมประสบความสำเร็จได้ค่ะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครหลายหลายๆคนที่มีความฝันนะคะแล้วก็อยากให้ทำตามความฝันให้สำเร็จค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่นางสาวไทยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะสวยมากๆเลยค่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เป็นผู้พิการนะคะ เป็นห้องสมุดมนุษย์ที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าประสบการณ์ที่เพื่อนๆผ่านพ้นมากำลังก้าวผ่านไปได้หรือกำลังอยู่กับสิ่งนั้นอยู่เป็นเรื่องราวเป็นหนังสือน่าสำคัญของคนคนหนึ่งที่สามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์แบ่งปันเรื่องราวให้กับคนอื่นได้ในขณะเดียวกันคนที่มาฟังหรือเข้าใจเรื่องราวของพวกเราเนี่ยค่ะเขาจะได้รับรู้เข้าใจและปรับตัวทำทำยังไงให้เขาเข้าใจและใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันได้อย่างดีขึ้นหรือถ้ามีโอกาสในพัฒนาคนเมืองสังคมเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันได้อย่างไรค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่คน ที่แตกต่างกันเนี่ยได้มาเรียนรู้ร่วมกันครับก็สนุกดีฮะเห็นเขาคุยกันยาวมากเลยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุยกันยาวมากคือหนูก็เป็นคนหนึ่งที่มาเป็นวิทยากรที่นี่เนาะแล้วก็เป็นแบบว่าวิทอ่านักพิการเอ่อนักกีฬาคนพิการวีลแชร์อย่างเงี้ยแล้วก็มาได้เจอผู้คนพอเขาแบบว่าได้คุยกับหนูได้คุยค่ะพอเขาแบบได้คุยกับหนูโอ้
อ๋อเหรอ อ๋อ อ๋อฮะฮะ เราได้คุยกับใครไหม อ๋อ
เป็นนักกีฬาเหรอโอ้นั่งวีลแชร์ด้วยทำไมเท่จังเลยเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ส่วนตัวหนูเองก็ได้เปิดโอกาสแบบว่าคุยกับพี่ๆต่างสายอาชีพด้วยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะอยากให้จัดกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลย
อืม เนี่ยต้องมีบ่อยๆเนาะอืม
ใช่ค่ะ
มีอีกหลายงานนะก็ไปติดตามที่ Facebook บี เค เค Read and Learn Festival นะครับแล้วก็กิจกรรมอีกเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นสัปดาห์หนังสือ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ที่ ที เค Park ที่ห้องสมุด ของกรุงเทพมหานครเองก็มีเต็มเลยก็ขอให้ติดตามที่
ค่ะ
Facebook บี เค เค Read and Learn ครับ ครับ
ค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็กิจกรรมที่ทางเราได้มาร่วมในวันนี้นะคะ ก็คือ Human Library หนังสือในสวนเนี่ยก็มีกิจกรรมมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นซ่อมหนังสือ การจำหน่ายหนังสือในราคาถูกทั้งค่ายเล็กแล้วก็ค่ายใหญ่เลยนะคะ แถมยังมีวิทยากรอย่างมด แล้วก็สายอาชีพอื่นๆ ได้มาแชร์ประสบการณ์กันในชีวิตค่ะว่าแนะนำกันว่าเราควรจะปฏิบัติตัวยังไง หรือว่ามีแนวทางอะไรที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดในการมาใช้ชีวิตข้างนอกได้ เราก็สามารถเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ให้คนอื่นได้ศึกษาในเรื่องของเราได้เหมือนกันค่ะ และพวกเราหวังว่าการมาร่วมกิจกรรมของเราครั้งนี้นะคะ จะมีแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ใช้ชีวิตต่อไป และมีกำลังใจฮึดสู้ในการใช้ชีวิตต่อไปค่ะ สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook และ YouTube เคียงบ่าเคียงไหล่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ